ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนขอต้อนรับสู่ Grace Maneerat Channel ดีใจจัง ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำ 5 อันดับเบรนด์สกุชชี่ที่เราชอบนะคะ กองโต๊ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอันดับที่ 5 กันเลย อันดับที่ 5 นะคะจะเป็นของ Sanrio ของ Sanrio นะจ๊ะ ของ Sanrio มันน่ารักมาก <laughs> ชอบ อันนี้นะคะจะเป็นอันแรกของกูเดทามะนะคะ เนื้อของมันจะแบบไม่เหมือนรุ่นอื่น เอ้ยไม่เหมือนอันอื่นนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะแบบแน่นแล้วก็ slow ด้วย แต่มันต้องใช้กำลังในการบีบนิดหน่อย แบบ พอบีบมันจะยินเสียงอย่างเงี้ย แบบ ตินปะเหมือนแบบพอเราเอามือออกไปอะ คือเราชอบเสียงนั้นนะ มันแบบดูเพลินดีอะ นี่จะเป็นแท็กนะคะของกูเดทามะนะคะ หรือว่าของ Sanrio นั่นเองนะคะ นี่นะ ก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็นของ Hello Kitty ค่ะ ของ Hello Kitty ของ Hello Kitty นะคะ ปี 2016 นะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย คือ texture ข้างหลังนี่แบบสวยงามอลังการมากๆอ่ะ ชอบชิ ชอบมากๆ เนื้อของมันจะแบบแน่นแต่ว่า slow แล้วก็เหมือนจริงน่ากินมาก กดไลค์ให้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ของ Sanrio นะคะ จะไม่แพงมาก ขอบอกว่าไม่แพงมากก็ไม่เกินแบบ ไม่เกิน 500ป่ะ ก็ 400 300 400 ประมาณนั้นนะคะ คือแบบต้องมาใส่ในคอลเลกชันด่วนค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ อันดับที่ 4 เราขอยกให้เจ้าแม่ความนุ่ม slow และไม่แพงมาก นั่นก็คืออีริกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่ slow ที่สุดที่เรามีนะคะ <gasps> นุ่ม slow มาก ใครรำคาญเสียงถุงก็ขออภัย แต่ว่าของอีริกมันนุ่ม slow มาก แบบขึ้นเสียงอย่างลูกสาวนะคะ ก็มันน่ากินด้วยนะ มันดูน่ากินแต่มันไม่เหมือนอาหารมากเท่าไหร่นะ แต่ก็มีความสวยงามกุ้งกิ้งอะไรประมาณนี้ ของอีริกทุกชิ้นนะคะ จะนุ่ม slow หมดเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่แล้วก็ไม่แพงด้วย ไม่แพงอันนั้นคือจุดประสงค์ที่เรามาให้ติดอันดับนะจ๊ะ แล้วก็ใครเป็นคนคิดซิกแพคคะ ขอบอกว่าคนนั้นครีเอทีฟมากมาคุยกับเกซี่ด่วน <laughs> นะคะ ของอีริกก็นุ่ม slow ทุกชิ้นอย่างที่บอกไป ก็ราคาไม่แพงมากต้องมารีบจับจองกันเลยนะคะ อันดับที่2 เอ้ย3 อันดับที่3 ใช่ มึนชีวิตสมอง ก็จะยกให้แก่พูนิมารุนะคะ ของพูนิมารุใช่ไหม ใช่นะคะ ของพูนิมารุ ก็ของพูนิมารุนะคะ เรามีไม่เยอะแหละ แต่ว่าคือเห็นรุ่นออกใหม่ที่แบบเยอะมากๆนะคะ ก็ของพูนิมารุนะคะ เนื้อมันจะแน่นแล้วก็นุ่มนะคะ นุ่มกว่าของ Sanrio เยอะเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็คือเขาทำเหมือนจริงและน่ารักมากๆนะคะ ของพวกนี้มาดูตำหนิจะไม่ออกเยอะเท่านะคะ เท่าแบบ iBloom เลยพวกนี้นะ อันนี้เราบอกตรงๆเลยนะ อันนี้คือ ตำหนิก็เริ่มขึ้นแล้วแหละ <laughs> นี่นะคะ ก็ไล่สีนะจากสีเข้มแล้วก็ลงอ่อนคือแบบมันเหมือนจริงมาก ยกให้เลย กูดกูดมากๆ พยายามให้คลิปไม่นานมาก ก็อันดับที่2นะคะ อันดับที่2คือ iBloom นะคะ เพราะว่าของ iBloom มันน่ารักแล้วก็ครีเอทีฟทุกตัวนะจ๊ะ แล้วก็ คือเราชอบกลิ่นเราแบบกลิ่นของสกูชี่มันคือชีวิตจิตใจ <laughs> แล้วก็คือพีชอะกลิ่นมันโคตรโคตรหอมอะแบบ <sighs> I love you so much I love you so much so much ก็นี้นะคะจะเป็น Peach iBloom รุ่นเก่านะคะ เริ่มแรงแล้วนะ ก็แรงแล้วแหละ อ๋อหอมมาก ขอบีบเบาๆนะคะ นะ ก็ประมาณนั้นนะจ๊ะ คือแบบกลิ่นมันทะลุมาเลยกลิ่นมันแรงเว้ย แต่มันไม่ฉุน มันเป็นอันเดียวที่เกสซี่รู้สึกว่ามันไม่ฉุน ยกให้เลยค่ะลูกสาว อันดับที่หนึ่งอันนี้จะเป็นของชาวานะคะ ชาวา อู้ <laughs> มันเป็น celebration ใช่ไหม อะไรตก กล่องตกนะคะ ช่างมันเถอะ ก็ คือของชาวามันราคาสูง สูงหน่อย แต่ว่าคือ มันนุ่ม slow มาก แล้วก็กลิ่นมันหอมทุกตัว เรา concern เรื่องกลิ่นมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่านุ่ม slow ด้วย ต้องนุ่ม slow ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือของเขาอะทำน่ารักมาก ๆ แล้วทำเป็นของกินทุกอย่างเลย เกสซี่อยากกิน น่ากินมาก ๆ เลยนะ ก็ของชาวานะจ๊ะ ยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งเลย เกสซี่รักมาก แต่ว่าราคามันก็จะสูงหน่อยนะ ก็ ถ้า เพื่อนๆอยากได้ก็เก็บตังค์ <laughs> ทีนี้เกสซี่ก็เก็บตังค์อยู่ประมาณนึงเลยแหละ แบบว่ากว่าจะได้นะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็วันนี้ขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย